สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้ครับท่านยังไม่ เลยยังไม่มีเวลาที่จะทำการล้างนะครับท่าน แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ดูไปให้จบคลิปเลยนะครับเพราะท่านจะได้รู้ว่า เหรียญปีพศนี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ ราคาจะอยู่ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่าน เพราะว่า ขอโทษทีครับมือผมแกว่งไปแกว่งมาไม่ถูกกล้องพอดีครับมันเลยเป๋ไปหน่อยครับท่านขอโทษมากๆนะครับ เพราะพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านจะได้ดูว่า เหรียญปีพศนี้จะผลิตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ จะหายากขนาดไหนขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับท่านและที่สำคัญคือ ราคาครับราคาในระดับยูนซีตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ ที่สำคัญที่สุดก็คือเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆให้จบเลยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญกันเนี่ย เป็นลักษณะเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยมันก็มีรอยดำปีเยอะแยะไปหมดนะครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ไม่ทำความสะอาดทำการล้างอะไรเลยครับท่าน เป็นลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่ดูดีๆนะครับอ๋อมือก็ไปถูกกล้องอีกแล้ว นี่ครับท่าน นี่ครับเป็นแบบเก้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับเนี่ยสวยงามประการนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านมีแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับราคาดีนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชครับท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านนี่ครับสวยงามประการนะครับ บรมรูปพระองค์ท่านดูครับดูดีๆเลยครับนี่สวยงามขนาดไหนคมชัดเจ๋วมากเลยนะครับนี่แบบนี้ น่าเก็บสะสมมากนะครับ ขอบเฟืองครับนี่ขอบเฟือง ขอบเฟืองขอบเฟืองล้วนๆเลยนะครับเนี่ย นิกเกิลผสมทองแดงนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทนี่ครับนี่ครับนิกเกิลผสมทองแดงครับเหรียญนี้ขอบเฟือง คมชัดเจ๋วมากเลยครับนี่เห็นชัดเจนมากเลยครับสำหรับขอบเฟืองไม่มีระบุระบี้เลยนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้ครับปีพศนี้นะครับ นี่ครับด้านหลังครับมาดูด้านหลังครับนี่ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับท่านสองห้าสามหนึ่งนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับ ส่วนด้านล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ แต่แปลกอย่างหนึ่งครับท่านเหรียญนี้ไม่ค่อยมีกระเบื้องครับเนี่ยนี่นี่ครับ ผมเคยรับซื้อไปครั้งหนึ่งครับ แบบนี้ครับมีอยู่สี่คนครับที่ส่งมาให้ผมผมก็งงอยู่ แบบนี้เขาว่ามันปกติธรรมดาครับ อย่างที่อาจารย์ผมว่าแต่ผมว่าไม่ใช่ครับมันไม่มีกระเบื้องเลยครับมาดูยังไงเห็นอยู่ครับแต่ เลือนลางครับไม่ชัดเจนเลย ดูดีครับนี่ครับมาดูใกล้ๆเลยก็ได้ครับเนี่ยใกล้ๆเลยครับ มันเลือนลางเลยครับมันไม่ชัดเจนเลยครับเนี่ยนี่นะครับ ดูเข้ามาใกล้แล้วกองผมก็เป็นซะอย่างนี้แหละครับเนี่ยครับ ปิ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับท่านติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพันเหรียญเองนะครับท่านไม่เยอะนะครับ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพันเหรียญเองนะครับท่าน เพราะว่า ในระดับ ยู เอ็น ซี ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนี่นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพันเหรียญเองนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี เหรียญตกเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับนี่ปี สองห้าสามหนึ่งนี่ครับเหรียญห้าบาทนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับแต่ถ้าผ่านการใช้แล้วครับตกอยู่ที่สี่สิบบาทถึงหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่าน สี่สิบถึงหกสิบเองนะครับท่าน ที่ผมพูดนี่ผมดูคู่มืออยู่นะครับไม่ใช่ว่าผมจะซีซัวพูดนะครับท่าน พูดไปซีซัวก็ไม่ไหวโดนด่าเละเทะมันอยู่หมดแล้วแต่ไม่รู้คนที่ด่าอาจจะรู้ดีกว่าผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่บางคนอาจจะรู้ดีกว่าผมผมยอมรับแต่ถ้าไม่รู้ดีกว่าผมอยากพูดดีกว่านะครับ ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันครับที่โดนด่าบ่อยๆทั้งๆที่ผม อยากให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเก็บไว้นะครับท่านแล้วก็ดูราคาด้วยครับไม่ใช่ว่าอันไหนน่าเก็บอันไหนไม่น่าเก็บ ที่ผลิตน้อยนั่นแหละครับราคาดีทุกเหรียญแต่ว่าแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ